นี่นะครับเรามาให้เพื่อนบ้านนะครับ ชิมนะครับทำอะไรอยู่นะ โอ้โหหั่นหมูนะครับ นี่ อันนี้บอกเลยว่าเมนูนี้นะครับ ไม่ได้ชิมแม้แต่อย่างใด สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับ พี่บ่าวพีนะฮะวันนี้ก็มาในสไตล์บ้านๆนะครับทำอาหารกินกันนะครับ เพราะว่า พีเป็นคนหนึ่งที่ ชอบหาอะไรทานอยู่แล้วนะครับ ที่มันรสจัดจัดรสแซ่บแซ่บรสอร่อยอร่อยนะครับได้กินแต่ฝีมือคนอื่นนะครับ วันนี้ก็ขอนะครับมาทำเป็นเมนูของตัวเองเลยแล้วกันนะครับ ชื่อเมนูอะไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันท้ายคลิปนะครับ ว่ามันจะออกมาหน้าตาน่ากินขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะตั้งชื่อเมนูได้นะครับ เดี๋ยวเราชมกันว่าชื่อเมนูนะครับ มันจะออกมาชื่ออะไรนะครับผมเดี๋ยวพี่ขอปรุงนะครับ ขอทำแบบ ไม่ต้องชิมเลยครับ มั่นใจในฝีมือตัวเองมากๆเลยว่ารสชาติมันจะออกมาคงอร่อยน่าดูเลยนะครับ แล้วเราจะเอาไปให้เพื่อนข้างบ้านนะครับ ชิมดูว่า จะกินแล้วนะครับ รสชาติจะจัดจ้านขนาดไหนนะครับ ทุกคนเป็นกำลังใจให้พีด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ การหมักไก่เนี่ย เราต้องใส่รสดีลงไปนะครับ ก็คืออันนี้คือเอาแบบว่า คิดว่าน่าจะอร่อยนะครับ แล้วก็ใส่ แม็กกี้ลงไปด้วยนะฮะ นะแล้วก็ใส่น้ำมันหอย ลงไปนะ ปึ๊บ เอาให้พอได้รสชาติพอนะครับไม่ต้องเยอะมาก นะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คนคนคนให้เข้ากันนะทุกคน ดมจากกลิ่นแล้วนะครับ อร่อยชัวร์ โอเคนะครับ เราก็จะทำการ ใส่ไก่นะครับ ไปในปลาหมึกนะ และในที่สุดปลาหมึกก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เรานึ่งไว้นะครับผม และนี่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราที่เราทำไว้นะครับ บอกเลยว่าเผ็ดเด็ดเดือด สวยงามมากครับเพื่อนๆโอเคครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะดีขนาดไหน นี่นะครับเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราตั้งชื่อเมนูนี้ว่าปลาหมึกไส้ทะลักนะครับโอ้โหเด็ดเดือดด้วยน้ำพริกซีฟู้ดพี่บ่าวจัดให้ นี่นะครับเรามาให้เพื่อนบ้านนะครับ ชิมนะครับทำอะไรอยู่นะ โอ้โหหั่นหมูนะครับ นี่ อันนี้บอกเลยว่าเมนูนี้นะครับ ไม่ได้ชิมแม้แต่อย่างใดนะครับผม ฝีมือล้วนๆนะครับ จากขั้นเทพ
เอาตรงไหนอะตูด เอา ตูดหลุด
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
เป็นยังไง
ทำไปน้ำลายไหลไปนะครับไม่ได้ชิมเมื่อกี้
ได้อยู่
เฮ้ยได้อยู่จริงเปล่า
จริง แต่ว่าถ้าเป็นเราจะเปรี้ยวอีกนิดนึง
อ๋อ
อ่า
ขาดรสชาติเปรี้ยวนิดนึงนะครับ
เออแต่พี่อะน่าจะรสแบบนี้ อืม ได้อยู่
โอ้ได้อยู่นะครับผม สรุปว่าผ่านนะครับผมโอ้นี่ไม่ได้ชิมจริงๆเลยนะครับผมดูสิหัวยุ่งหัวฟูเลยนะครับผมเดี๋ยววันอื่นนะครับบอกเลยนะครับ ขอเช็ดหน้าหน่อยครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพราะว่าผิดพลาดประการใดนะครับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับแนะนำเข้ามาได้นะครับอันนี้ไม่ได้ชิมของจริงนะครับมั่วๆเลยนะครับดมกลิ่นเอาคิดว่ามันอร่อยนะครับกะเอานะครับผมก็ไม่คิดว่าจะกินได้นะครับผมเดี๋ยวขอตัวไปชิมของตัวเองก่อนนะครับผม